หากวันนี้ เราประสบความสำเร็จหรือได้รับสิ่งดีใดๆก็ตาม วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะสังเกตและรับรู้ได้ว่า นั่นเป็นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า ที่ทรงกระทำเพื่อเรา อย่าให้เรายอมคิดว่าความสำเร็จเหล่านั้นเป็นเพราะฉันเก่งฉันฉลาดฉันมีความสามารถฉันขยัน แต่ให้เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าในความสำเร็จเหล่านั้น ให้เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าในชัยชนะที่เราได้รับนั้น เป็นธรรมดาที่มนุษย์ทั้งหลายมีแนวโน้มที่จะเย่อหยิ่งยโส แล้วก็มารซาตานมันรู้มันก็เลยใช้ช่องทางนี้ที่จะทำให้พวกคริสเตียนพวกผู้ที่เชื่อในพระเจ้าขโมยเกียรติของพระเจ้ามาเป็นของตนเอง ซึ่งในอิสยาห์บทที่ 42 ข้อที่ 8 พระเจ้าบอกอย่างชัดเจนว่า เราคือพระยาเวห์ นั่นเป็นนามของเรา เราไม่ให้สง่าราศีของเราแก่ผู้อื่นหรือให้คำสรรเสริญแก่รูปเคารพ พระเจ้าไม่ยกเกียรติให้กับผู้ใด เกียรติที่เป็นของพระเจ้าจำเป็นต้องถวายแด่พระเจ้า และใครก็ตามที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระองค์เองจะเป็นผู้ประทานเกียรติให้กับผู้นั้นแต่ใครก็ตามที่พยายามขโมยเกียรติของพระเจ้าว่าไอ้ที่ฉันสำเร็จได้ที่ฉันชนะได้เพราะฉันเองในที่สุดเขาจะสูญเสียเกียรตินั้นไป